น้องเก่ง
เริ่มตั้งแต่ผมก่อนเลยฮะ
นี่ไงนี่ก็จัดเยอะนี่ก็จัดเยอะ
ใช้ดาวนี่
เอา
ไม่ได้เรานี่จะกับเสื้อผ้า
ดาวนี่
กำลังจะพูดเลยพอดี
เนี่ยขนาดเหงื่อออกขนาดนี้นะยังหอมอยู่เลย
ต้องแยกกัน เดี๋ยว
ไม่คิดว่ามันจะสกปรกบ้างเลยเหรอวะ
ให้ทางเลือกน้องก็บ้าง
ไม่โดน
ถามน้องเขาหน่อยว่าอยากดมหรือเปล่า
ไหนลองดม
ดู
นะฮะ
ที่น็อตได้ดึงเสื้อที่พี่ยกจักรแล้รักพี่มาก
แฟนคลับเก่งนั่งหน้า อะไรอยู่เนี่ย
แบบแทบจะถอดเสื้อออกแบบ
เจอจักรแล้ไปพี่ว่าพี่ไม่เป็นไรก็ได้นะ
ไม่ได้
กล้าถอดหรือเปล่า
พี่รักห่างๆก็ได้ ยังไงไหนว่ามา
กล้าถอดหรือเปล่า
ทำยังไงบ้าง
ไม่มันมาเนี่ยนะหน้าเราเนี่ยถ้ามันจะดีเนี่ยมันต้องมาจากผมก่อน
หน้าเหรอ แล้วพูดถึงหน้าทำไม
ไม่เอาจริงๆไม่
แล้วพูดถึงหน้าทำไม
นี่ไม่คือบางคนอาจจะคิดว่าแชมพูไม่สำคัญไงกับหน้าบางคนเป็นสิวนะหน้าพังเพราะแชมพูนะ
เออใช่จริง
จริงๆจริงๆจริงๆแล้วแชมพูที่เขาได้รับการทดลองมาทางการแพทย์
แล้วยังไง พี่ว่านอนฟังกันดีกว่าถ้าจะมา
ทดลองจากอะไรครับจากอะไรฮะ
ทดสอบทางการแพัทย์แล้วทางการแพทย์แล้วไง
สถาบ นไหนอ๋อมันเป็นหมอนี่โอเค
ว่ามันปลอดภัยกับ
ดูดี
หนังศีรษะแล้วก็หน้าแล้วก็หนังหน้าด้วยเฮ้ย
หนังศีรษะแล้วก็หน้า
หนังศีรษะกับผิวหน้า
หนังศีรษะด้วยผิวหน้าด้วย นั่นก็คือ
นี่เหรอ Head and Shoulder ไง
Head and Shoulder ขจัดรังแคได้ลดอาการคัน
ไม่แสดงว่าหน้านายเป็นรังแคเหรอ
ไม่เขาหมายถึงผม
เนี่ยเป็นขุยเลยนะเอาออกไป
ไม่
แล้วทำไมต้อง
เลย
Head and Shoulder แล้วแพนทีนไม่ได้เหรอ
แพนทีนด้วยดิอย่าพึ่งดิยังขายของไม่หมดเลย
เอ้ยขัดน้องอยู่แล้วเหรอแบ่งกันขายคนละชิ้นคนละชิ้นคือ
เผื่อลืมเราช่วย
Head and Shoulder เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่เป็นรังแคเยอะๆ
เออ ใช่
หรืออาการคันรังแค แล้วก็ตอนนี้ก็มีสำหรับผู้หญิงด้วยคือ
ใช่ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าทุกท่านซื้อภายใน5 นาทีนี้
ทีวีไดเรกสุดๆทีวีไดเรก
ใช่เว้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
เราจะให้คูปองท่านหนึ่งใบด้วย
499นะครับผมคูปองหนึ่งใบ
ภายในวันนี้ ภายในวันนี้
หมดยังหมดยัง
หนวดนี่ก็สำคัญ
หนวดด้วย วันนี้ไม่ได้เอามาขาย
วันเอาวันนี้ยินเลตไงอยู่นี่
อันนี้สกินแคร์
อ๋อเหรอ
อ่านปะล่ะอ่านก็ไม่ได้อ่าน อ่านบ้างอะไรบ้าง
อายไหม
อายไหม
อายไหมอายไหม
ตะกี้พี่แดงไม่ได้ฟังอยู่ใช่ไหม
ก็พี่ก็บอกแล้วว่าไม่ได้เอามา
ฟังอยู่เนี่ยฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเปลี่ยนเก่งออกนะครับ
วันนี้เป็นสกินแคร์
ตายดิ
ก็เดี๋ยวแก้ตัวคราวหน้าไงเดี๋ยวคราวหน้าพูดใหม่
ล้อเล่นล้อเล่น
นะ หายใจเลยน้องเอ้ยอะไรไว้ใช่น้อง
ลึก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 
เจช่วยแล้วเจช่วยเต็มที่แล้วน้องเอ้ย
ยังเหลือพี่รุธใช่ไหมให้พี่รุธฝากต่อดีกว่า
นะคะเมื่อกี้ก็น้องเก่งพูดถึงบำรุงผม
ใช่
นะแล้วก็
หนังหน้า
ดูแลผิวหน้าด้วยนะคะไปที่อ๋อดาวนี่ด้วยเมื่อกี้น้องขายดาวนี่ด้วย
ดาวนี่ด้วยตะกี้ดาวนี่ด้วย
ตอนนี้เหรอ
น้องก็ดาวนี้แล้วเหลือน้องรุนละ
ครับ
จ้ะ